งั้นไม่รอช้าไปเริ่มข่าวแรกของเรากันก่อนเลยดีกว่านะคะ กับคอนเสิร์ตรวมศิลปินนักล่าฝันจากหลายๆซีซั่นค่ะ อย่าง Idol Exchange AF I Miss You ค่ะ คลายความคิดถึงให้แฟนเพลงแฟนคลับได้มีความสุขอินและฟินหลังต้องห่างไม่ค่อยได้เจอกันมากนัก เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับคอนเสิร์ต Idol Exchange AF I Miss You หนึ่งในกิจกรรมของงานใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์ อย่าง Idol Exchange ที่ศูนย์การค้า MBK Center โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จัดเต็มด้วยทัพศิลปินนักร้องเสียงดีจากเวทีนักล่าฝัน จากเวทีนักล่าฝัน True Academy Fantasia หรือ AF หลายๆซีซั่นไม่ว่าจะเป็นนักร้องเจ้าของฉายาเจ้ากระรอกน้อย ออฟ สุพนัทแชมป์จากซีซั่น2นักร้องหนุ่มมากความสามารถถังเบียร์แชมป์ AF10 ที่โชว์ทั้งสเต็ปการร้องการเต้นแบบไม่เป็นสองรองใคร ตามด้วยนักร้องสาวสวยดีกรีแชมป์ AF11 แอมสาธิดา กับซิงเกิลล่าสุดบอกทีว่าจริง หรือจะเป็นนักร้องหนุ่มมาดทะเลนขวัญใจแฟนคลับที่ไปรอให้กำลังใจอย่างอบอุ่นมาริว AF12 และอีกหลายๆคนจากหลายๆซีซั่นที่ก็เรียกเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดและแสงแฟลชได้ตลอดงานเลยล่ะค่ะ